กราบสวัสดีอาจารย์สหกิจทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุปานีเสมเหลา นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา จะมานำเสนอหัวข้อโครงงานสหกิจศึกษา เรื่องการทดสอบหาความหนาแน่นในสนาม หัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ หนึ่ง บทนำ สอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สาม วิธีดำเนินงาน สี่ ผลการดำเนินงาน ห้า สรุปและอภิปรายผลค่ะ หนึ่ง บทนำ สถานประกอบการ นี่คือสถานประกอบการที่ดิฉันได้ไปออกสหกิจนะคะ คือโครงการก่อสร้างทางหลวงสายทางเลี่ยงเมืองหนองคาย ด้านตะวันออกตอนสองค่ะ ลักษณะแผนผังบริหารโครงการนะคะ เหตุผลในการเลือกงานถนนทำเป็นโครงงาน ดิฉันอยากทราบว่าชั้นดินแต่ละชั้นดินเป็นไปตามมาตรฐาน และเกี่ยวอยากทราบเกี่ยวกับงานบดอัดค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทดสอบหาความหนาแน่นของดิน สอง เพื่อเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะทำงาน ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง ศึกษางานณโครงการค่ะ สอง ศึกษาวิธีการทดสอบหาความหนาแน่นของดินในสนาม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้รู้และเข้าใจถึงการหาความหนาแน่นของดินในสนาม สอง เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานและวิธีแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้อง สาม เพื่อที่จะได้นำประสบการณ์และความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดในการทำงานในอนาคต หน้าที่ลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ หนึ่ง ทดสอบความหนาแน่นของดินในสนาม สอง ตรวจสอบและบันทึกผลการทดสอบความหนาแน่นของดินในสนาม สาม ตรวจสอบวัสดุจากแหล่งดินเดิมค่ะ สอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง การทดสอบหาความหนาแน่นแห้งของดินในสนามคือ การหาความหนาแน่นเปียกและปริมาตรความชื้นเปียกในบริเวณที่บดอัดด้วยเครื่องจักรเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาหาค่าความหนาแน่นแห้งเปรียบเทียบกับความหนาแน่นแห้งที่ ของดินที่ได้จากห้องปฏิบัติการในรูปของเปอร์เซ็นต์การบดอัด หรือค่าบดอัดสัมพัทธ์เกรดในการกำหนดร้อยละและความหนาแน่นของมวลดินที่ทำการบดอัดดินในสนาม ซึ่งเรียกว่าความหนาแน่นสัมพัทธ์เป็นเป็นค่าจากการเปรียบเทียบความหนาแน่นแห้งของดิน ดินในสนามกับค่าความหนาแน่นแห้งสูงสุดในห้องปฏิบัติการคิดเป็นร้อยละนะคะ จากสมการความหนาแน่นสัมพันธ์ เท่ากับความหนาแน่นแห้งในสนาม หารความหนาแน่นสูงสุดในห้องปฏิบัติการคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การหาค่าความหนาแน่นของดินในสนาม จะมีอยู่ สาม วิธีคือ หนึ่ง Sand Cosmetic หรือวิธีกรวยทราย เป็น เป็นวิธีที่หาปริมาตรจากหลุมโดยทรายที่ใช้คือทราย ทรายออตตาวา ซึ่งขนาดของเม็ดทรายจะมีลักษณะกลมและมีขนาดเท่าๆกัน หรือจะใช้ทรายที่ร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ ยี่สิบ ครั้งหรือตะแกรงเบอร์ สามสิบ ก็ได้ เพื่อที่จะใช้ผลของความหนาแน่นเท่ากันนะคะ วิธีการก็คือ เอ่อ การหา การหาความหนาแน่นของทรายจากก้นหลุมค่ะ สอง Bubble Volumetric หรือวิธีลูกโป่งยางค่ะ เป็นวิธี วิธีนี้ใช้น้ำช่วยในการหาปริมาตรของหลุม ซึ่งขั้นตอนจะต้องขุดดินบริเวณที่จะทำการทดสอบให้เป็นหลุมเล็กๆ และนำดินที่ขุดออกมาทั้งหมดไป ซึ่งหาน้ำหนักหาเปอร์เซ็นต์ความชื้นและปริมาตรของหลุมที่ขุดดินออกมาเพื่อที่จะให้ได้ผลทดสอบที่ถูกต้องและเหมาะสม ตามความต้องการปริมาตรของหลุมที่เจาะทดสอบ และตัวอย่างดินที่เก็บไปหาค่าเปอร์เซ็นต์ความชื้นค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์และหน้าตาในการทดสอบนะคะ ที่สามคือวิธีนิวเคลียร์เมทริก วิธีนิวเคลียร์เป็นการหาค่าความหนาแน่นของดินและปริมาตรความชื้นของดินบดอัด หาความหาความหนาแน่นเปียกของดินโดยใช้รังสีแกมมาส่งผ่านดินที่ต้องการก่อนที่จะนำเข้าเครื่องที่จะไปเข้าเครื่องรับรังสี ถ้ารังสีสะท้อนกลับไปเครื่องรับมากแสดงว่าดินมีความหนาแน่นสูงค่ะ นี่คือแผนแผนผังขั้นตอนการก่อสร้าง ดิน ถมคันทางหรือถนนนะคะ คืออันดับแรกคือทดสอบทดสอบวัสดุที่เก็บมาจากแหล่งค่ะ หรือเขาเรียกว่าดินเดิมค่ะ ต่อมาทดสอบ ซี บี อาร์ ค่ะ ถ้าถ้าไม่ผ่านก็จัดหาจัดหาวัสดุคัดเลือกใหม่ค่ะ แต่ถ้าผ่านคือ อัดบดดินในสนาม แล้วก็ทดสอบหา หาความหนาแน่นของดินในสนามก็คือขั้นตอนที่ เรา มาทำโครงงานโครงการนะคะ ต่อมาเอา เอาค่าเพื่อมาหาเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าผ่านก็คือ ถ้าผ่านก็คือ ถ้า มากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าผ่าน ก็คือต่อไปเอาไป ห้องทดลองหาแรงกดในสนามได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ผ่านก็คือ อัดบดดินในสนามใหม่นะคะ วิธีดำเนินงานค่ะ อันนี้คือข้อมูลรายละเอียดและตำแหน่งที่ตั้งของโครงการนะคะ อันนี้คือระยะ โครงการของเรามีระยะทะ ระยะโครงการคือ สิบเอ็ด จุดร้อยกิโลเมตรนะคะ คือเป็นชั้นพิเศษสี่ช่องทางจราจร งบประมาณอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยบาทค่ะ วันที่เริ่มโครงการก็คือวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้เวลาใช้ระยะเวลาก่อสร้าง แปดร้อยสี่สิบ วัน และวันที่เสร็จสิ้น สุดสัญญาคือวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะคะ วัสดุและเครื่องมือที่ใช้ในการก่อสร้างค่ะ จะมี หนึ่ง ชุดทดสอบ สอง แผ่นรอง สาม ตะปู สี่ ทรายออตตาวา ห้า ช้อนตักดิน หก แปรงขนแปรงลวด เจ็ด ค้อน แปด ตลับเมตร เก้า ตาชั่งนะคะ ตาชั่งจะแบ่งเป็นสอง สองแบบนะคะ คือ ตาชั่งแบบ มวลหยาบค่ะ แล้วก็หรือและอีกแบบคือตาชั่งแบบมวลละเอียดค่ะ สิบ ตู้อบ สิบเอ็ด ตะแกรง สิบสอง กระป๋องเก็บตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการทดสอบ อันดับแรกคือเราต้องทดสอบกันในห้องปฏิบัติงานกันนะคะ คือการคาลิเบรต หาน้ำหนักของทรายในกรวยค่ะ ค่าก็จะได้ออกมาตามแบบว่าตารางด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้คือการคัดคาลิเบรตออกมานะคะ มันเป็นแบบว่าตัวนี้คือกรวยแบบตัวที่หนึ่งและนี่คือตัวที่สองนะคะ แต่ละตัวจะ ทำซ้ำกันประมาณสามรอบนะคะ และค่าเฉลี่ยออกมาก็คือตัวนี้ค่ะ ค่าสองตัวนี้ก็คือจะได้ตัวนี้ออกมา ตัวนี้คือ ค่า control ค่ะ คือค่าที่แบบว่าบดอัดหน้างานค่ะ ก็คือ บดอัดดินหน้างานค่ะ เพื่อนำไปคำนวณต่อนะคะ การทดสอบความหนาแน่นของดินในสนาม หนึ่ง คือการการที่เราจะเข้าไปทดสอบก็คือเราจะ เข้าไปในพื้นที่ ที่เขาเรียกไปตรวจสอบนะคะ ก็คือที่เขาบดอัดเสร็จแล้วแต่ละชั้นนะคะ เพื่อเข้าไปตรวจสอบ สอง ตรวจสอบ ตรวจสอบชุดอุปกรณ์ทดสอบความหนาแน่นในดินในสนามนะคะ สาม ชั่งชุดอุปกรณ์ทดสอบความหนาแน่น ด้วยกรวยทราย พร้อมทรายเป็นน้ำหนักของอุปกรณ์ก่อนการทดสอบค่ะ สี่ วางแผ่นรองบนพื้นที่เตรียมตัวอย่างโดยตรวจเช็คบริเวณรูตรงกลางแผ่นรองว่าต้องสัมผัสกับพื้นดินอย่างแนบชิดค่ะ ป้องกันไม่ให้ทรายไหลออก ด้านข้างระหว่างการทดสอบจะยึดแผ่นด้วย จะยึดแผ่นรอง กับพื้นติดด้วยตะปูนะคะ ก็คือตอกตะปูสี่ด้านจุดมุมใครค่ะ นี่ค่ะตาม ตามตรงนี้ค่ะ คือเราต้องเราตอกตะปูยึดไว้ค่ะ เพื่อไม่มันเพื่อป้องกันการเคลื่อนค่ะ ห้า ขุดหลุมจากรูตรงกลางนะคะ ก็คือ เราขุดหลุม เออ เราขุดหลุมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ หก จากนั้นเราตักตักตักดินตักดินออกมาค่ะ ตักตักดินจากหลุมออกมา ตักดินจากหลุมออกมาแล้วก็หกก็คือคว่ำกรวยทรายเข้าไปค่ะ คว่ำทรายเพื่อ หาความ หนาแน่นของทรายลงหลุมนะคะ เจ็ดค่ะนำชุดอุปกรณ์การทดสอบความหนาแน่นของทราย พร้อมทรายที่เหลือหลังจากการทดสอบไปชั่งน้ำหนัก และคำนวณหามวลของทรายที่อยู่ในหลุมการทดสอบ และกรวยทรายค่ะ แปด นำตัวอย่างดินที่ขุดระหว่างการทดสอบมาหาความชื้นสม่ำเสมอค่ะ นี่คือแผนปฏิบัติงานตอนที่ไปทำงานนะคะ ก็คือ ถ้าเราทำชั้นชั้นตรงไหนเราก็ เราก็ก็จะแบบว่า เราก็จะขีดไว้นะคะ ยกตัวอย่างคือ ชั้น sub base นะคะ ก็คือแบบว่าเราก็จะบอกว่าระยะนี้วันนี้เราทำถึงตรงไหนถึงตรงไหนค่ะ วิธีวิธีดำเนินงานนะคะ นี่คือผลการทดสอบนะคะ ก็คือ เราก็จะได้ผลค่าการทดสอบทดสอบออกมาประมาณนี้นะคะ ก็อย่างอย่างตัวนี้ค่ะ คือคือค่าค่าที่เราขุดหลุมนะคะ ก็คืออย่างหลุมหลุมนี้เราได้ประมาณสิบ สิบเก้าเซนนะคะ ค่าความสิบที่สิบเก้าเซนแล้วค่าความ หนาแน่นก็ออกมา ออกมาเท่ากับไอ ได้เท่ากับที่แบบว่าค่าที่เราทดสอบทดสอบมาจากไอห้องปฏิบัติการนะคะ ผลจากการศึกษาขั้นตอนการทดสอบหาความ หนาแน่นดินในสนามค่ะ คือ หนึ่ง เข้าใจเทคนิคการทดสอบความหนาแน่นของดินในสนาม สอง เข้าใจถึงลำดับขั้นตอนในการทำงานตั้งแต่การเริ่มงานจนถึงจบงาน สาม ได้ทราบถึงวัส วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบค่ะ ผลการปฏิบัติงานสหกิจในสถานประกอบการ หนึ่ง ผลการปฏิบัติงานภาคสนาม เข้าใจถึงขั้นตอนหาความหนาแน่นของดินในสนามค่ะ เข้าใจถึงวัสดุที่นำมาใช้ ผลการปฏิบัติการในสำนักงานคือ ได้ศึกษาการทำเอกสารและการอนุมัติตรวจสอบเอกสารตรวจสอบ ความถูกต้องของงานและรายงานความก้าวหน้าของงานค่ะ ผลที่ได้ก็จะได้ประมาณ ที่ ตัวอย่างที่ อันนี้คือตัวอย่างผลหน้างานจริงนะคะ ที่เราได้ไปทดสอบค่ะ สรุปและอภิปรายผล สรุปผลการศึกษาค่ะ หนึ่ง เข้าใจขั้นตอนและวิธีการศึกษาหาความ หนาแน่นของดินในสนาม และความตรวจและการตรวจสอบความถูกต้องของงาน สอง ได้เรียนรู้เทคนิคการใช้วัสดุ เพื่อมาทำ ถนนนะคะ สาม เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในการ ทดสอบหาความหนาแน่นของดินในสนาม และวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานเพื่อ ให้งานเสร็จ ทันตามเวลาที่กำหนด สี่ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนการทำงาน อย่างเป็นระเบียบค่ะ อภิปรายผลการศึกษา จากการออกปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ร่วมกับทาง โครง ร่วมกับทางโครงการก่อสร้างทางหลวงสายทางเลี่ยงเมืองหนองคาย ด้านตะวันออกตอนสอง และได้ทำการศึกษาหัวข้อสหกิจเรื่อง การทดสอบหาความหนาแน่นของดินในสนามเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง มีการตรวจสอบงานและดูแลขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ดี จะทำให้ผลงานที่ออกมาตรงตามมาตรฐานกรมทางหลวง ได้ออกแบบและวางแผนเอาไว้ ตรวจสอบ ตรวจสอบงานให้ถูกต้องตามหัวข้อ อาทิเช่น การตรวจสอบหาวัสดุผิวชั้นทางค่ะ การตรวจการตรวจสอบของแหล่งดินเดิม ขั้นตอนขั้นตอนการทำการคาลิเบรตของทรายค่ะ ขั้นตอนการหาความหนาแน่นของดินในสนามเป็นต้นค่ะ เมื่อเกิดปัญหาในการทำงาน ควรรีบปรึกษาผู้ช่วยวิศวะผู้คุมงาน เพื่อสอบถามแนวทางการแก้ปัญหา ให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมค่ะ ดิฉันนางสาวสุปานีเสมเหลาคอจบการนำเสนอ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ